สวัสดีครับอยู่พี่อาร์นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Short Life นั่นเอง เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลย ภารกิจที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับ แต่เราไปลุยภารกิจที่ สิบเจ็ด ก่อน เอาละครับ และนี่ก็คือ <laughs> กำปั้นนรกครับผม มันแลน่ารักนะ แลโดนไปก็แบบไม่น่าตายอะไรเงี้ย เดี๋ยวกันนะ มันมีเขาเรียกว่าธนูนรก <laughs> ธนูนรก เอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน อ่า เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ย มีระเบิดนรก <laughs> โอ้ย มันจะอะไรกันนะกันหนาเปิดมายังไม่ทันไรเลย เฮ้ยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตั้งสติก่อน เมื่อกี้เรายังไม่ได้ตั้งสติครับ มันมีธนูนรก โอเค ตรงนี้ แล้วเราต้องก้มหัวไปแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ยืนขึ้น แล้วเราก็เดินใช่ไหม แล้วจะมีระเบิดมา กระโดดหลบหนึ่งที โอเค ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไร ได้ดาวมาอีกหนึ่งดวงเป็นสอง ข้างบนสามารถที่จะกระโดดแบบนี้ได้เหรอ แล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะครับผม ยังไงอะครับพี่ <laughs> อ๋อเขาให้เกาะเฉยๆ เราก็นึกว่าให้เหวี่ยงตัวไปครับ โอเค มันไม่มี เอ้ยจะลืม โอ้ยธนูปักหน้า <laughs> แต่ยังไม่ตายครับ ใครเห็นก็ว่าตาย โอเค ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็กระโดดหลบหนึ่งที่ โอเคครับ สบายสบาย สบายสบายเหรอ ธนูแทงหน้าอยู่อย่างนั้นน่ะ ทีนี้เราก็กระโดดเกาะ ชึบ อ่า แบบนี้ ฟืบ เยี่ยม อะไรอีกแล้วเนี่ยทีเนี้ย คราวนี้ก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไร อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราผ่านมาแล้วครับ กระโดดเก็บดาวหนึ่งที เสร็จแล้วก็มีกงจักรหนึ่งอัน ค่อยๆหลบไปแบบนี้สบายๆ อ่า ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็น ทีนี้ก็เป็นภารกิจที่สิบแปดนะครับ โอเคครับภารเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหลบนิดนึง โอ้มีเป็นเลื่อยมา มาก่อน มาเป็นเลื่อยมาก่อนเลยเหรอ โอ้โห พี่เขาโหดจริงๆ ต้อนรับเราด้วยเลื่อยก่อนเลยครับ โอเค ตรงนี้หลบแบบนี้สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เยี่ยม อ้าว แล้วทำไมอยู่ดีเราหกล้ม อ้าว อะไรเนี่ย เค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  เมื่อกี้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กน้อยครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เราก็หลบแบบนี้สบายๆ กระโดดมาตรงนี้ แล้วเราก็กระโดดเกาะตรงนี้ กระโดดไปแบบนี้ โอ้โห ง่ายๆ ไปหลังเก้าอี้ แล้วก็หมอบลง ไง เราเห็นอยู่ว่าว่ามันเป็นธนูนรก ทีนี้เราต้องไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยพี่เขา คืออะไรที่มันแบบว่าไม่ใช่เส้นทางหลักอะไรเงี้ย เราอย่าพยายามไป <laughs> เราอย่าพยายามไปแบบว่าฝืนดีกว่าครับ โอเค ปั๊บ โอ้ย ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันมีธนู <laughs> ก็ก็ยังลืมเนาะ แหมแต่มันอยากจะไปจริงๆนะทางนั้นน่ะ เดี๋ยวเราดันเก้าอี้ให้ตกไปก่อน เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ โอ้ย บางทีเราก็ ไม่ควรฝืนอะไรใช่ไหม ไม่ฝืนก็ได้ ไม่ไปก็ได้ทางนั้น ธนูปักเต็มตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย เห็นเป็นปืนใหญ่นะ เห็นนะ เห็นนะ โอเค ไล่ตรงหนามข้างบนนั้นมันจะตกใส่เราไหม ไม่ตก เออ ตรงนี้มีระเบิด อ่า พระเจ้าช่วย กับดักภารกิจนี้มันช่างเยอะซะเหลือเกิน กระโดดหลบมาก่อน โอเค เกือบโดนหนามตำขาครับ โอเค คราวนี้เราเล่นดีๆดีกว่าครับ เราจะไม่พยายามทำอะไรที่แบบว่า บ้าๆบอๆอีกแล้ว เราเล่นดีๆก็ได้ โธ่เพื่อน เราก็แค่อยากจะไปฝั่งนู้นไม่เป็นไร ไม่ไปก็ได้ครับ ระเบิดใส่หนึ่งที ยืนขึ้นหนึ่งที จากนั้นกิ้งหลบระเบิด โอเค ตรงนี้คือ รองเท้านรก ไม่มีปัญหา เราสามารถที่จะกระโดดหลบอะไรได้ตรงนี้ เฮ้ย เรื่อยๆมา เรื่อยๆมา หนีก่อน หนีก่อน อ๋อ โอเค โอเค มาไม่ถึง มาไม่ถึง กระโดดเก็บดาวหนึ่งรอบ เรื่อยๆก็เรื่อยๆ เราไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โอ้โห อะไรนั่น นั่นคืออะไรนั่น เฮ้ย ระเบิด เดี๋ยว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  แล้วเราจะผ่านยังไงอะ ระเบิดสอง ระเบิดสาม โอเค อ๋อ มันหมดแค่นี้ โอเค แล้วก็จะเปิดทางให้เราไปเหรอ จริงป่ะเนี่ย หลอกเราป่ะเนี่ย อ๋อ ไม่หลอกครับ พี่เขาใจดีครับคราวนี้ เย้ จากนั้นก็เป็นภารกิจที่สิบเก้า เราเห็นแล้วว่ามีกำปั้นนรก มาถึงเราก็อาจจะ เอ้ย เอ้ย ดาวอยู่นี่ อุ้ย เกือบ เกือบ โอ้โห ต่อยไปหนึ่งที ใครเห็นก็ว่าตายแต่ยังไม่ตาย ตรงนี้ข้างล่างเป็นเฟืองครับ เราต้อง อ่า เราก็หลบดีๆแบบนี้ ชึบ โอ้โห โอ้โห หลบแบบสบายๆ โอ้โห สบายตรงไหน ปึ้ง ไม่โดน โอเค เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว อ่า ต้องค่อยๆหลบนะครับ ไม่ให้โดนเฟือง แบบนี้ ทางข้างล่างนั้นเราไปได้ไหม ลองดูก่อนนะ ไม่ได้แฮะ ไม่ไปก็ไม่เป็นไร เรามาทางนี้ก็ได้ เขาไม่ยอมให้เราไปครับ ซึ่งมันไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มันกระโดดลงไป บนความสูงขนาดนั้น เป็นใครใครก็ตาย เอาล่ะทีนี้ โอ้ ข้างหน้าเป็นถัง ดับ อ่า ถังน้ำมันนะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห อือหือ เรียบร้อย คำถามคือผ่านยังไงพี่ ทำไมพี่ทำ ด่านมาโหดเหลือเกินครับ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนครับ มันต้องผ่านยังไงวะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ ฟื้บกระโดด เฮ้ย จริงๆก็ไม่ยากนี่หว่า เอาก็ผ่านมาได้เลยนี่ เอาแล้วเราไปคิดอะไรมากครับ เมื่อกี้นี้ ทีนี้เราก็ เอา มีลื่น มีลื่น ไอ้ตรงที่ควรผ่านยากก็ไม่ผ่านนะ ไอ้ตรงที่ควรผ่านง่ายดันตายอย่างเงี้ยเหรอ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีครับ ทีนี้เราค่อยๆลงมาก่อน มันคือลิฟต์นรก ตรงนี้เราจะทำการกระโดดฟืบแฟบ โอเค โอเค รอดมาได้ ทีนี้ก็กระโดดไปที่ตรงนี้ โอเค ค่อยๆยืนเฉยๆอย่าไปตกน้ำกรดล่ะ ตกน้ำกรดตายอีกโถ ชึบ เยี่ยม ตรงนี้ก็มี ระเบิดแล้วก็มีเรื่อยๆ กลิ้งลงไปแบบนี้ คราวนี้เป็น หวีนรก ไม่น่ามีปัญหาเนาะ โอเค เก็บดาวได้หนึ่ง ตรงนู้นเป็น อ่า มันคือ อะไรที่โหนบาร์นรก <laughs> ทำไมต้องเติมนรกไปตลอด โอเค กระโดดกระแทกไม้ อุ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ เมื่อกี้นี้ โอเค ไม่รู้นะครับว่ามีระเบิด แต่ก็ชนะมาจนได้ ทีนี้ก็เป็นภารกิจที่ ยี่สิบ ครับผม เห็นเราเห็นแล้วว่ามีขวานนรก ทำไมต้องมีนรกตลอดเลย ดาวอยู่ตรงนี้แบบเห็นเห็น โอเค เก็บแล้วก็ โอ้โห เกือบโดนรองเท้านรก เกือบโดนรองเท้าเหยียบครับ เกือบโดนเท้าเหยียบไปไม่เป็นไร ตรงนี้เรารู้ เรารู้ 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 เราเรียนมา มันต้องหมอบนิดนึง โอเค เราจำได้ครับ ระเบิดมา กระโดดหนีไปก่อนหนึ่งรอบ ทีนี้ก็ขึ้นลิฟต์ จากนั้นก็กระโดดเกาะ โอเค มีถังน้ำมันข้างหน้า ตั้งหลักดีๆ แล้วกระโดดหลบฟึบ โอเค ไม่ใช่เรื่องยาก อุ้ย ปั้นจันนรกครับผม โอ้โห มีแบบสามอันติดต่อกัน เราต้องไปแบบให้ด่วนๆที่สุด เฮ้ย ลืมเก็บดาว แล้วเราจะเก็บยังไงครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหงาย หน้าหงายพี่ เดี๋ยวก่อน โอ้โห เกือบตาย ไม่เก็บได้ไหม เออ นั่นน่ะ ไม่เก็บดีกว่า บอกไว้เลย ครับผม มาเริ่มกันใหม่แบบระมัดระวังนะครับ ตรงนี้นี่อันตรายน่าดูเลย แต่ไม่มีปัญหา เราหลบได้สบายๆอยู่แล้ว กระโดดหลบนิดนึง โอเค มันก็เสียวๆจะโดนฟันเหมือนกันนะ เขาคือขวานนรกนะครับ ทีนี้ก็กระโดดเกาะ โอเคเยี่ยม ไปเลย เราโหนบาร์แบบพร้อมมาก ฟึบ แม่ลงแบบนิ่มๆ กระโดดหลบหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปั้นจั่นนรก ตรงนี้ไม่ยาก เรารู้วิธีผ่านแล้ว ตรงนี้ก็ก้มหัวนิดนึง จากนั้นก็ เราจะไป ทางทางขวาก่อนนะครับผม ฟึบ อ๋อ มัน มันเลือกไปทางขวาไม่ได้ฮะ โอเค ไม่เป็นไร เราค่อยกระโดดมาก็ได้ เก็บดาวก่อนหนึ่งที่ ปึ้ง แล้วก็กลับหลังมาทางนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็หลบเลเซอร์ครับ พยายามหลบเลเซอร์ให้ได้ ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรกับการหลบเลเซอร์ โอเคครับผม ประมาณนั้นประมาณนี้ ตรงนี้เขาให้เรามายืนคอย แล้วเขาจะดีดเราไป ชึบ เยี่ยม โอเค อ้าว <laughs> ทำไมตาย มันไม่ควรตายสิ มันคือค้อนที่ทำให้เราสามารถที่จะข้ามเนินข้ามอะไรได้นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน ขวานมา โอเค ผ่านแบบสบายๆ กระโดดหนึ่งรอบนี่จนจะจำได้หมดแล้วเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อครับ กระโดดโหน เยี่ยม โอเค ทีนี้ก็กระโดดข้ามถัง กระโดดข้ามถังเสร็จปุ๊บ เจอ เจอปั้นจันนรก จนจำแผนที่ได้หมดแล้วเนี่ย ตายบ่อยจัด โอเคครับ ฟึบ ไง โอเคลุกขึ้น เราก็ลงมาตรงนี้ รอเขาเด้งเราขึ้นไป โอเคอย่าไปโดนเลเซอร์นะเดี๋ยวตายอีก กระโดดมาเอาดาวก่อนหนึ่งดวงครับ แล้วก็วนกลับไปฝั่งนี้ หลบเลเซอร์ให้เรียบร้อย พอหลบเลเซอร์เสร็จปุ๊บเราก็จะเจอกับค้อนส่งตัว ยืนประมาณนี้ฟืชโอเคคราวนี้แบบว่าส่งตัวได้ดีจบต่อไปก็เป็นภารกิจยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ มันมีอีกกี่ภารกิจเนี่ยโอ้โหโอ้โหหกสิบภารกิจเล่นกันยาวๆ โอ้ยผมปานะประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Short Life คุณลุงอายุสั้นต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม